ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค คุณประพล ด่านชัยวิโรจน์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ชตาพิมลชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาด ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านผู้บริหารค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ประดับยนต์ ผู้สนับสนุนการจัดงาน ธนาคาร สินเชื่อ รวมไปถึงท่านอินฟลูเอนเซอร์ และก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ งาน Ayutthaya City Park Auto Show ครั้งที่ 25 โหมโรงนวัตกรรมแห่งยานยนต์ งานแสดงรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี ซึ่งในงานนี้ค่ะเราได้มีการรวบรวมรถยนต์ รถยนต์ไฟฟ้า รถนำเข้า รถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อุปกรณ์ประดับยนต์ ธนาคารชั้นนำ และที่สำคัญในงานนี้ค่ะ เราก็จะมีโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแบบไม่มีที่ไหนมาก่อนอยู่ณที่นี่นะคะ Toyota Diamond MG อยุธยา รถไฟฟ้าโอโมด้า อีซูซุ ฟอร์ด ฮอนด้า เมอร์เซเดสเบนซ์ รถไฟฟ้าเนต้าสุพรรณบุรี รถไฟฟ้าไอออน นิสสัน ฮุนได ไฟฟ้าได้แก่ ฮาร์เลย์เดวิสัน GPX Lambretta รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสลีครถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV Bike รถจักรยานยนต์ Honda Honda Big Wing รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า HM Motor
ออโต้โชว์ โหมโรงนวัตกรรมยานยนต์ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 25 แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างจุดศูนย์รวมของการจัดแสดงงานด้านยนตกรรมยานยนต์ ให้เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้ผู้ซื้อและผู้ขายได้พบปะกันโดยตรง ให้มีการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถยนต์มือสอง รถบิ๊กไบค์ เครื่องเสียงติดรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ สถาบันการเงินชั้นนำให้แก่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดใกล้เคียง คลายเบบี้ของที่ระลึกจากศูนย์การค้า ชั้นที่ 2 รับสิทธิ์ลุ้นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยการเขียนชื่อสกุลหย่อนลงกล่องเพื่อจับรางวัลผู้โชคดี วันที่ 6 ตุลาคมนี้ในวันสุดท้ายของการจัดงาน นอกจากนี้ทุกค่ายต่างจัดโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ ไฮไลท์ของงาน กับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากหลายๆค่าย BYD รถจักรยานยนต์จาก Royal Enfield Harley Davidson Zontes เป็นต้น
และตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่อย่างเป็นทางการแล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาเลยนะคะเป็นพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่มากๆท่านผู้บริหารศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ่ายภาพร่วมแท้จริง ซึ่งในวันนี้บอกได้เลยนะคะว่าทุกท่านที่อยากจะได้รถสวยๆนะคะมาในงานนี้เรียกว่าครบจบอย่างแน่นอนค่ะแบบจัดเต็มให้สำหรับทุกท่านพี่ทูนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะส่วนสำหรับผู้บริหารยังคงอยู่ด้านบนเวทีส่วนให้ผู้บริหารค่ะ ซึ่งในงานนี้บอกได้เลยค่ะว่าเราก็จะมีกิจกรรมเยอะมองกล้องตรงกลางเลยนะคะ โอเคมองกล้องนะคะกดไลค์หน่อยค่ะ โอเค
อ่านไปแล้วสองหมายเลขใช่นะคะเลข8 เลข5นะคะและ หมายเลข0ค่ะ มี3ตัวแล้วโอเคโอเคโอเคใกล้แล้วโอเคนะทีนี้เท่านั้นค่ะเอาหม้อหุงข้าวไปเลย มา อะไรนะ ได้เร็วข้อเท้านับหนึ่งหนังตาค่ะหนังตาแล้วค่ะหนังตานับหนึ่งช่วงนี้หนังตาเริ่มหย่อนแล้วนะอะไรนะ กระเพาะ หัวเข่ายกมือเตะ นับหนึ่งอะไรนะนิ้วชี้ขอรวมเป็นนิ้วมือค่ะมาโอเคที่คอหอยข้อศอกค่ะเอาไว้ข้อศอกของรางวัลค่ะ
ช็อตครับโบกมือ bye bye ได้ครับมาครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ภายในงานอยุธยาหมวกบัคเก็ตสวยๆเป็นแบบฉบับของ Rally Art กันค่ะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ วันนี้คุณยังได้รับกับแคมเปญสุดพิเศษค่ะสำหรับส่วนลดมากมายนะคะที่กับทางด้านของมิตซูอยุธยาอีก 5,000 บาท รวมไปจนถึงค่ะทุกท่านยังสามารถลุ้นรับกับ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ iPhone 16 อีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็มีรถยนต์จากทางด้านของมิตซูบิชิค่ะมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถรองรับกับการบรรทุกของหนักๆได้ และยังสามารถเกาะจะเป็นในเรื่องของ All New Mega สำหรับรุ่น Mega Cat ค่ะทางมิตซูบิชิของเรา มอบถ้วยของให้ออกด้วย
แบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีให้เลือกถึง3ตำแหน่งค่ะ แนะนำเป็น Mega X เลยค่ะ ตัวนี้นะคะดีไซน์ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ projector lens LED นั่นเองสามารถตกหรือว่า 163 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดตัวนี้นะคะอยู่ที่2ทางค่ะ มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นะคะที่เรามีการติดหน้าจอกลางหรือว่าหน้าจอ touch screen นะคะมานะคะผ่านแอปพลิเคชันของ Mega App ได้อีกด้วยนะคะ และตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยรอบคันเลยนะคะ ก็จะมีทั้งถุงลมนิรภัยนะคะให้ถึง 6 ตำแหน่ง ซึ่งปกติถุงลมนิรภัยนะคะจะนะคะถึง 6 ตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบปลดล็อกนะคะอัตโนมัติตัวรถด้วยถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวม้าด้านหลังประตูหลังนะคะประตูหลังจะเป็นระบบไฟฟ้าคุ้มครองให้1 ปีค่ะตัว Mega และจะมีตัวนี้นะคะเป็น เมกา XS มานะคะก็คือจะมีเหมือนนะคะต้องบอกว่าของรุ่นนี้ที่เรานำมาโชว์ในงานนะคะ